สวัสดีค่ะ ปราณีทองคำ นวัตกรบ้านเขาชันค่ะ ตำบลเกาะหมาก อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุงค่ะ บริบทของชุมชนก็ นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมงพื้นบ้าน แล้วก็ ที่เหลือก็เป็น สวนยางอีกเล็กน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีอุดมสมบูรณ์มากค่ะ เอ่อ เราเป็นปลาสามน้ำ มีกุ้งสามน้ำ แล้วก็ช่วงช่วงกลางตรงนี้จะเป็นน้ำกร่อย คือจะมีน้ำเค็ม น้ำจืด แล้วก็น้ำกร่อย ช่วงของเราจะเป็นน้ำกร่อย แล้วก็เอ่ออาหารทะเลหรือว่ากุ้งปลาสามน้ำเนี่ยค่ะ จะมีรสชาติอร่อยที่สุดตรงนี้ ปลาขึ้นชื่อของที่นี่ก็ต้องเป็นปลาหัวโมง มันเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยค่ะ มาพัทลุงต้องได้กินปลาหัวโมง นะคะ แล้วช่วงปลาหัวโมงที่อร่อยก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ อยู่ตรงที่สามน้ำตรงช่วงกลาง นะคะ คือเราสามารถทำอาหารได้หลากหลาย
เนื่องจากชุมชนเนี่ยค่ะ มีปลาที่อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็สืบเนื่องจากว่าภูมิอากาศที่เนี่ยก็ฝนตกในบางช่วง แล้วก็ไม่มีแสงแดดอาจจะมีแค่บางช่วง คราวนี้ก็มีปลาวัตถุดิบเนี่ยเหลือมากมาย ก็อยากได้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ เราก็นำ เทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยมาผลิตเป็นอาหาร ก็เริ่มเริ่มสองประเภทนะคะ ก็ ready to eat แล้วก็ ready to cook นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์พร้อมบริโภค แล้วก็พร้อมปรุงอะค่ะปลาหัวโม่งเนี่ยจะมีรสชาติที่อร่อยมาก มีความมันเนื้อก็อร่อย อีกตัวหนึ่งก็เป็นข้าวเกรียบเสริมแคลเซียมจากก้างปลาหัวโม่งนะคะ อันนี้ก็เข้าเกณฑ์ บี ซี จี เลยใช่ไหมคะ ก็คือเอาเอาเอาเวสเอาของเหลือเนี่ยกลับมาใช้เป็นเสริมแคลเซียม
นวัตกรของเราล่ะเขาจะเขาจะเก่งเรื่องข้าวเกรียบอยู่แล้ว คือเขาทำตลาดข้าวเกรียบมาตั้งแต่สมัยสาวๆอะค่ะ เอ่อ ข้าวเกรียบปลา ข้าวเกรียบกุ้ง มาเป็นข้าวเกรียบข้าวสังหยด ข้าวเกรียบลาบลี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้อาจารย์มาถ่ายทอดเรื่องข้าวเกรียบปลาหัวโม่ง แล้วก็ใส่กระดูกปลา ลงไปอะค่ะ มันก็ได้ได้ได้ประโยชน์เพราะมันมีประโยชน์อีก แล้วก็คือมันมันหลากหลายขึ้น ลูกค้าก็ชอบที่จะทดลองนู่นนี่นั่นมากขึ้น อย่างที่ว่าของเราเป็นเป็นช่วงฤดูกาลใช่ไหมฮะ ตอนพอไม่มีปลาปั๊บ มีกุ้งเยอะๆ เราก็เอากุ้งมาทำ ซึ่งก็เก็บกุ้งกุ้งใส่กระดูกปลาหัวโม่งจะขายดีมากเลยค่ะ ขายดีมาก รสชาติดี รสชาติดีทีเดียวแล้วขายดี งานวิจัยตัวนี้ค่ะป้าเขียวมีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกดี ที่ที่ยกปลาหัวโม่งขึ้นมาเป็นงานวิจัยเพราะว่ามันอยู่กับเราตั้งแต่เราเกิด นะคะแล้วก็มันมีรสชาติอร่อย แล้วคือทุกคนต้องรู้จักให้มากกว่านี้ค่ะมันอร่อยอยู่แต่เฉพาะโดยกลุ่มเล็กๆของเรา นิดนิดเดียวอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้มันต้องมันต้องบอกเหมือนเรามีของดีเราต้องบอกให้โลกรู้ประมาณเนี้ย <laughs> ค่ะ
แล้วเราจะจะต้องพยายามหาวิธีวิจัยให้พยายามใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ชุมชนมีอะค่ะ โดยที่อย่ามุ่งเน้นให้เขาซื้อใหม่อะไรเงี้ย เพราะว่าอาจจะไม่พร้อม แล้วยิ่งเจอสถานการณ์โควิดด้วยทุกอย่างก็หยุดชะงักอะค่ะ ก็เลยมุ่งเน้นวัสดุอุปกรณ์ที่ชุมชนมีค่ะ แล้วก็พัฒนาศักยภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ให้ดีขึ้น หลังจากนั้นพอเรากลับไปพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับปลาหัวโม่ง เพราะว่าจริงๆองค์ความรู้ที่เรามีค่ะ ก็อาจจะเป็นปลาชนิดต่างๆ แต่คราวนี้พอปลาหัวโม่งอาจจะต้องมีการปรับกระบวนการเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นก็พอได้กรรมวิธีที่เหมาะสมแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้ชุมชนค่ะ การถ่ายทอดให้ชุมชนเนี่ยก็อาจจะต้องถ่ายทอดหลายครั้ง เพื่อให้นวัตกรของเราเนี่ยสามารถถ่ายทอดต่อได้
มีประโยชน์เยอะมากเลยค่ะสำหรับปลาหัวโม่งตัวนี้ทำได้หลากหลาย นะคะเมื่อก่อนเราก็แกงปลาหัวโม่ง ปลาเด็ดเดียวอะไรอยู่แค่นั้นใช่ไหมฮะชาวบ้านก็ทำอยู่แค่นั้นแต่นี่อาจารย์ขึ้นมาพัฒนาให้ให้มันทันสมัยขึ้นแล้วก็มีประโยชน์มากขึ้นแล้วก็ขายดีขึ้นค่ะ